สวัสดีค่ะ มีมีนะคะ กันสุดาชนาคีรีค่ะ ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 5 นะคะ ตอนนี้กำลังฝึกสอนอยู่ค่ะ เรียนคณะครุศาสตร์ สาขานาฏศิลป์ค่ะ เชิญชวนนะคะ น้องๆทุกคนมาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ทุกสาขาเลยนะคะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยของเรานั้นมีสาขาที่น่าสนใจสำหรับน้องๆหลายๆคนนะคะ รุ่นพี่ที่จบแล้วนะคะ มีงานทำทุกคน แล้วก็อีกอย่างคือประสบความสำเร็จด้านของสิ่งที่ใฝ่ฝัน และตอนนี้นะคะพี่ก็กำลังฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนดาราวิทยาลัยนะคะ ก็เป็นครูนาฏศิลป์อยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการที่เราเป็นครูแล้วก็ได้ฝึกสอนโรงเรียนที่เราใฝ่ฝันไว้น่ะก็เป็นสิ่งที่แบบประสบความสำเร็จมากๆ อยากให้น้องๆทุกคนนะคะ ได้เตรียมตัวแล้วก็มาสอบกันเยอะๆที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ เข้ามากันเยอะๆค่ะ และสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่ดีมากๆ อาจารย์ทุกคนนะคะ ทุกท่านคือน่ารักมากๆเลย ให้คำแนะนำที่ดีมากๆเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาต่างๆนะคะ และที่สำคัญนะคะก็คือมีเพื่อนๆทุกคนที่น่ารักมากๆสำหรับการอยู่ร่วมในสังคมที่ดีนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะ เข้ามาเรียนกันเยอะๆค่ะกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนนะคะ ที่มีความฝันนะคะ แล้วก็อยากจะมาสอบเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ สอบผ่านแล้วเรามาเป็นครอบครัวด้วยกัน หากใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่นะคะ www.cmru.ac.th นะคะ ซึ่งก็มีข่าวสารให้ทุกคนได้ติดตามนะคะ เพื่อที่จะมาสมัครที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ